กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Fit to You กันต่อค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้นะคะเป็นช่วงถามตอบปัญหาสุขภาพกับคุณหมอณัฐีรื่นกลิ่นค่ะวันนี้นะคะอีกหนึ่งโรคที่เราจะมาพูดคุยกันหลังจากวันที่แล้วนะคะเราได้พูดคุยเรื่องของโรคหัดเยอรมันกันไปวันนี้ค่ะโรคที่ถือว่าใกล้เคียงกันแต่ว่าอันตรายเหมือนกันแล้วก็ถือว่าต้องใช้การรักษาที่ยาวนานนะคะนั่นก็คือโรคอีสุกอีใสโอ้โหโรคนี้ไม่อยากจะเป็นกันเลยนะคะเพราะว่าเป็นทีนึงก็ต้องมีการรักษากันนานเลยทีเดียวค่ะวันนี้เราจะมารู้จักกันนะคะว่าโรคอีสุกอีใสเกิดมาจากสาเหตุอะไรถ้าเป็นแล้วจะต้องรักษายังไงกันบ้างกับคุณหมอณัฐีรื่นกลิ่นค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
วันนี้ต่อจากวันที่แล้วเลยหลังจากที่พูดคุยกันเรื่องของโรคหัดเยอรมันไปโรคอีสุกอีใสน่ากลัวมากอ่า
ครับครับ
ถือว่าโรคนี้ส่วนใหญ่จะเป็นกันตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ
อืมมาสาเหตุส่วนใหญ่เกิดมาจากอะไรคะอีสุกอีใสต้องเป็นกันตั้งแต่เด็กเลย
ชื่อทางภาษาอังกฤษเขาเรียก Chicken Pox นะฮะ
Chicken pox อืม
แต่เป็นการได้รับเชื้อไวรัสตัววาริเซลล่านะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็
เป็นเชื้อไวรัสค่ะ
ไม่ทราบ ไม่ทราบว่าจากประเทศไหนเหมือนกัน
<laughs> ยังไม่ใช่เหมือนหัดเยอรมันนี่ก็มาจากเยอรมันแต่อีสุกอีใสนี่ไม่รู้ว่ามาจากประเทศไหนอาจจะมาจากไทยนี่ก็ได้ค่ะดูชื่อแล้ว
<laughs> ครับ ครับ คุณสุคุณใสนะครับ
ค่ะเพราะว่าเป็นโรคที่ถ้าเป็นแล้วโอ้โหจะมีไข้นอกจากจะมีไข้แล้วก็จะมีอย่างที่เราเคยพูดไปว่ามีผื่นขึ้นแล้วก็เป็นตุ่มหนองโอ้โหนี่เวลาเป็นแล้วต้องรักษากันนานเลยนะคะ
มีตุ่มหนอง ครับ ครับ ก็เมื่อวันจันทร์นะฮะ ผมก็ได้รับโทรศัพท์จาก
ค่ะ
เพื่อน เพื่อนรุ่นน้องนะครับ
ค่ะ
เป็นนักดนตรีอยู่พอดี
อืม ค่ะ
น้องเขาคือลูกเขาอะเป็นอีสุกอีใสพอดี
อืม โอ้โหเด็กใช่ไหมคะคุณหมออืม
แล้วก็เลย เด็กครับ ก็เลยโทรมาถาม ผมก็บอกว่าก็ควรจะให้น้องเขาอยู่บ้านก่อน
ค่ะ
อย่าเพิ่งไปโรงเรียน
อืม ใช่ค่ะ
แต่ยังไม่มีอาการนะครับ เพียงแต่แค่มีเม็ดใสๆ แต่ไข้ไม่มี
อืมอ่ะเรามารู้จักถึงสาเหตุแล้วก็เชื้อไวรัสที่เกิดโรคนี้กันก่อนเลยค่ะคุณหมอ
ครับ ไวรัสตัววาริเซลล่านะครับ
ค่ะ
ทำให้เกิดโรคอีสุกอีใส ส่วนมากแล้วจะเกิดตอนเราเป็นเด็กนะครับ
อา
เพราะตอนนั้นเราก็ยังมีภูมิ
ทำไมต้องตอนเป็นเด็กด้วยคะคุณหมอส่วนใหญ่
น้อย มีภูมิน้อยครับมีภูมิต้านทานน้อยแล้วก็
ภูมิคุ้มกันน้อยอืม
ระยะของอาการที่เป็นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกับเด็ก
ค่ะ
แต่ก็มีหลุดมาในวัยรุ่นมีอะไรเป็นเหมือนกัน
มีค่ะมีอืม
เพราะว่าไปสัมผัสเชื้อนะครับ
ค่ะ
เอาโอกาสของอาการเนี่ยก็จะไม่รุนแรงนะครับ ถ้าเรารู้จักรักษา เพราะว่าในปัจจุบันจะไม่เหมือนในสมัยก่อน
ค่ะ
สมัยก่อนตอนที่ผมเป็นอ่ะ คุณยายต้องไปซื้อยาเขียว
อาอันนี้เคยได้ยินค่ะบอกว่ายาเขียว
มาทาน ครับ มาเพื่อให้มาขับตัวอีสุกอีใสให้มันออกไวๆอย่างนี้
โอ้โฮ ขับอย่างงี้ก็เต็มตัวเลยสิคะคุณหมอ
ก็ ก็ดีครับ แต่ แต่ไม่มีแผลเป็นเห็นไหมครับอา
<chuckles> อา เพราะว่าเป็นตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับใช่
อา แผลเป็นก็ค่อย ๆ จางหายไป
ครับ ตัว ตัวอีสุกอีใส
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วจะคันมากกว่าตัวหัดหรือว่า
อืม โอ้โฮ
ส่าไข้หรือว่าตัวหัดเยอรมันที่เป็นกันอยู่
ค่ะ แล้วก็จะ แผลก็จะเป็นนานกว่าด้วย
มีความเป็น อ่าจะ จะมีความรู้สึกว่าเป็นรุนแรงกว่าเป็นระยะเวลาที่นานกว่า
โอ้โฮ ค่ะ อาการอย่างที่คุณหมอบอกไปว่า นอกจากจะมีตุ่มขึ้นแล้ว มีไข้อีกด้วย
มีไข้สูงนะครับ
อืม
ตัวนี้จะไข้สูง แล้วก็มีอาการ
ค่ะ
อ่า คันร่วมนะครับ
อืม
ถึงแม้ ถึงว่าส่วนใหญ่จะเกา
เกาเออ
ซึ่ง ซึ่งไม่อยากให้เกา เพราะว่าถ้า
ค่ะ
ถ้าฝีหรือหนองมันแตกแล้วมันจะเป็นแผลเป็นได้
คือบางทีเราก็ไม่ทราบไงคะคุณหมอว่ามันเป็นตุ่มอะไร บางทีเราก็คิดว่าแค่แพ้เฉย ๆแต่ถ้ามีไข้
ครับ
อ่า ไข้นี่ต้องนานกี่วันคะคุณหมอถึงจะมีโอกาสเสี่ยงเป็นอีสุกอีใส
บางคนนะครับ
ค่ะ
ไข้นี่ไม่จำเป็นก็มีก็ได้แต่
อืม
แต่ตัวลักษณะที่บ่งชัดก็คือตัว ตัวที่เป็นเม็ดหนอง
อื
ตัวผื่นนั่นเอง
ม
นะครับ
ก็สามารถขึ้นได้ทั่วร่างกายเลยไม่ว่าจะเป็นจุดไหนอืม
ใช่ตั้งแต่หน้าศีรษะถึงเท้าแล้วครับ
ค่ะ
บริเวณที่ ที่เรากังวลที่สุดก็คือบริเวณหน้า
อืม <chuckles> เสียโฉมเลยนะคะคุณหมอเป็น
<chuckles> ใช่ครับ
แล้วนอกจากนี้อีสุกอีใสการรักษาล่ะคะคุณหมอถ้าหากว่าอ่าเป็นแล้ว
การรักษานี่ก็จะ จะตามอาการเหมือนกับโรคทางเดินหายใจทั่วไป
ค่ะ อืม
นะครับ ก็ถ้ามีไข้ก็ทานยาลดไข้ ทานยาปฏิชีวนะนะครับ ถ้ามีไข้สูงๆมาก
ก็คือต้องให้ไข้ลดลงก่อน
ๆใช่ครับ
พอไข้ลดลงก็จะเริ่มที่จะหาย
ใช่ครับ อาจจะมีไอจามเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าจะมีการติดเชื้อกันติดต่อกันได้ทางนี้
ค่ะ
แล้วก็การสัมผัสเหมือนโรคหวัดทั่วๆไป
อืม อย่างการติดเชื้อค่ะคุณหมอแรก ๆ นี่ถ้าหากว่าเรารู้ตัวว่าเราป่วย แล้วเรากลัวว่าจะไปแพร่เชื้อให้คนอื่นแบบเนี้ยค่ะ กี่วันคะเชื้อที่จะอยู่ในตัวเรา
ก็ประมาณ เจ็ด วันนะครับจะมีแล้ว
เจ็ดวัน
แล้วก็ระยะฟักตัวที่เราเป็นก็น่าจะไม่เกิน
อืม
สอง อาทิตย์
ไม่เกิน สอง อาทิตย์ก็จะหายแล้วก็เบาลง
ครับ ใช่ใช่ครับก็อย่างพวกนักเรียนก็อาจจะไปเรียนได้ภายใน
อืม
เจ็ดถึงสิบห้า วัน
เจ็ดถึงสิบห้า วันก็ต้องรักษากันไปแต่สิ่งที่นานกว่าเรื่องของไข้หรือว่าโรคก็คือเรื่องของแผลเป็นต่างๆ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ก็ต้องโอ้โฮ
ต้องระวังอย่าไปแกะเกานะครับ
ค่ะ
เพราะบางทีแผลที่หายแล้วยังมีอาการคัน
เออ ใช่ค่ะ
นะครับมันตกสะเก็ดนะครับ
อืม มีภาวะแทรกซ้อนอะไรไหมคะคุณหมอถ้าเป็นอีสุกอีใส
มี มีภาวะแทรกซ้อนบาง บางรายก็อาจจะเป็นถึงขั้นตาบอดมี
ค่ะ ถ้าเป็นรุนแรง
ใช่ครับ มันจะขึ้นที่บริเวณตาด้วย แล้วก็
อ๋อ
สมองอาจจะมีไข้สมองอักเสบร่วมด้วย
ค่ะก็คือขึ้นบริเวณที่ตาแล้วเราไปแกะไปเกา
นะครับ ครับ
อืม
หรือไม่ว่าเชื้อเข้าตา
เชื้อเข้าตาอืม
ครับ คือไวรัสตัวนี้ก็อันตรายเหมือนกัน
ค่ะ และนอกจากนี้การรักษาในปัจจุบัน นอกจากจะมีการฉีดวัคซีนป้องกันตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับ
อ่ามีการรักษายังไงบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้ก็ต้องรักษาไปตามอาการอย่างที่บอกไป
อาการอย่างที่บอกไปอืม
ใช่ครับ
ดิฉันเคยไปถามที่โรงพยาบาลน่ะคุณหมอว่า ตอนโตนี่ยังจะฉีดวัคซีนได้อยู่ไหม อา เขาก็บอกฉีดได้
<chuckles>
แต่ต้องฉีดประมาณ
ครับ
สอง เข็มใช่ไหมคะ
ครับ ส่วนใหญ่จะพวก
อืม
เอ่อ ไวรัสนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า ไวรัสตับ
ค่ะ
อักเสบอะไรอย่างเงี้ย ก็จะฉีดเพื่อครั้งแรกแล้วเข็มที่สองจะไปกระตุ้นอีกที
อืม ใช่ค่ะ เพราะว่าดิฉันเองก็ยังไม่เคยเป็นค่ะคุณหมอกลัวมาก
<chuckles> ระวัง
แล้วก็ตอนนี้อย่างที่
<chuckles>
ทราบไปว่าการฉีดก็ต้องประมาณ สอง เข็มฉีดวัคซีนป้องกันแล้วก็ตัวยาค่อนข้างที่จะขาดแคลนด้วยนะคุณหมอวัคซีนป้องกัน
ครับ ใช่ครับ
ดิฉันโทรไปถามมาประมาณ สาม โรงพยาบาล บอกว่าจะไปฉีดวัคซีนอีสุกอีใส ทุกโรงพยาบาลตอบเหมือนกันว่าไม่มีขาดตลาด เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงฤดูหนาว
ครับ
จะเป็นกันเยอะมาก
ใช่ครับ
โอ้โห อย่างนี้
อีกอย่างหนึ่งอาจจะเพราะว่าไม่มีการสต็อกยาไว้ด้วย
ค่ะ อื
นะครับเพราะเราไม่รู้ว่า
ม
อ่า ฤดูนั้นจะมากันไหม
ใช่ค่ะ
จะมากันเยอะไหมนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วน ส่วนใหญ่แล้วการฉีดวัคซีนก็จะช่วยได้
อืม
ดีเลยนะครับ
ช่วยได้นี่คือถ้าฉีดไปแล้วจะไม่เป็นเลยเหรอคะคุณหมอ หรือว่ามีโอกาสที่จะเป็นอยู่
ใช่ครับก็คือเหมือนกับเราฉีดเชื้อเข้าไปในร่างกายนั่นเอง
อ๋อ
และร่างกายก็จะสร้างภูมิออกมา ก็
สร้างภูมิคุ้มกัน
ทำให้เราจะไม่เป็นอีกต่อ
ค่ะ
พอมีเชื้อตัวใหม่เข้ามา
อืม
ร่างกายเราเคยรับเชื้อตัวนี้แล้ว โอกาสที่จะเป็นน้อยมากถึงไม่เป็นเลย
ค่ะ อ่า มาถึงการรักษาตัวในช่วงระยะเวลาที่เราเป็น จะต้องมีการดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็ควรจะออกกำลังกายบ้างถ้ามีโอกาสนะครับ เด็กๆนี่ก็อาจจะซ่วงซึมไปเลย
<laughs> ซึมไปเลยล่ะค่ะคุณหมอมีไข้สูง
ครับเพราะว่าพอเป็นมีไข้นะครับอาจจะมีบาง
เออ
บางรายก็อาจจะมีท้องเสีย มีคลื่นไส้อาเจียนบ้าง
อืม ก็ต้องหยุดอยู่บ้านเลยผู้ปกครองก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
ครับ ก็ต้องหมั่นเช็ดตัวด้วย เพราะไข้จะ จะสูงอยู่ตลอดเวลา
อืมแบบนี้คนดูแลมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นไหมคะคุณหมอติดจากเด็กอย่างเงี้ยค่ะ
โอกาสน้อยอะครับเพราะว่าผู้ใหญ่เราภูมิ
อ๋อโอกาสน้อย
ภูมิคุ้มกันเราจะเยอะอยู่แล้ว
อืม ก็ไม่เกี่ยวเลยไม่ต้องกังวล
ครับไม่ต้องกังวลนะครับ
อืม บางคนกังวลไงคะคุณผู้ชมบอกว่า อ่า มีคนในบ้านป่วย
ครับ
อ่าแต่ตัวเองก็เคยเป็นมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็มีภูมิคุ้มกันต้านทานอยู่แล้ว
ครับ เมื่อข่าวเมื่อตอนปลายปีใหม่เนี่ยฮะ
อืม ค่ะ
ปลาย ปลายปีธันวา
ค่ะ
มี อ่า มีการพบผู้ป่วยที่เป็นอีสุกอีใสครับ ประมาณอายุหนึ่งขวบ
อืม หนึ่งขวบก็เป็นแล้ว
เสียชีวิต
เสียชีวิตเลย
ครับ
โอ้โห
อันนี้อาจจะการรู้เท่าไม่ถึงการของ อ่า บิดามารดามือใหม่ด้วยนะครับ
อืม
ต้องฝากไว้นิดนึงเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ อืม
โรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ
ว่าการซื้อยามารับประทานเองนะครับ โดยเฉพาะตัวแอสไพรินเนี่ยอันตรายใช่ครับ
อันตราย
ตัวยาลดไข้ที่เป็นแอสไพรินนะครับ
ค่ะ
ต้อง ต้องอยู่ในการควบคุมของคุณหมอ
อืม
อย่างน้อยๆถ้าเกิดมีไข้ก็เช็ดตัวนะครับ ข้อไข้พวกนี้จะลงได้ หรือไม่ให้ทานพาราเซต
ค่ะ อืม
อีกอย่างหนึ่งเด็กผู้ปกครองเนี่ยควรจะทราบด้วย เพราะว่าการให้ยาที่เป็นไซรัปใช่ไหมครับ มันขึ้นอยู่กับตัวน้ำหนักของเด็กด้วย
น้ำหนักของเด็กอืม
สังเกตได้ว่าถ้าเป็นเด็กไปคลินิกไปหาคุณหมอเนี่ยก็จะมีการชั่งน้ำหนักตลอดเวลาเพราะมันเกี่ยวกับเรื่องการให้โดสยา
ค่ะ ชั่งน้ำหนักดูก่อน
ถ้ารุนแรงมากเกินไปก็อาจจะอันตรายได้
ค่ะ โอ้โฮ นี่แหละค่ะคุณผู้ชม ถ้าหากว่ามีบุตรหลานท่านใด หรือว่ากำลังจะป่วยเป็นอีสุกอีใส ก็ต้องไปพบแพทย์กันก่อน แล้วก็ไม่ใช่ว่าซื้อยามาทาน
ใช่ครับ
บางทีอย่างที่คุณหมอบอกนะคะ ถ้าไม่เหมาะสมกับโรค ก็จะทำให้เกิดอันตรายได้
ครับ
อ่ะ มาถึงการป้องกันบ้างค่ะคุณหมอ เราจะมีการป้องกันตัวเองยังไง
การป้องกันนี่ก็ลำบากอะครับ
ลำบากเลย
เพราะเราจะไม่ทราบ
เออ
แต่ถ้ารู้ว่าอ่า
ค่ะ
มีเพื่อนนะครับ หรือว่าคนที่เป็นอย่างตามโรงเรียนเนี่ย เราก็ควรจะ
ค่ะ
แยกผู้ป่วยออกไป
แยกผู้ป่วยออกไปไม่ไม่ไปคลุกคลี
ให้หยุดเรียนไปเลย ใช่ครับแล้วก็เรื่องมือเนี่ยครับสำคัญต้องมีการล้างมือให้สม่ำเสมอ
อา อืม
ล้างมือตลอด
อย่างที่เราพูดคุยกันมาหลาย ๆ โรค คุณหมอจะย้ำตลอดเลยนะคะว่า เรื่องของการล้างมือเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับเรื่อง ครับเกี่ยวกับเรื่องทางระบบทางเดินหายใจและทางเดินอาหารเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องความสะอาด
อืม ใช่ค่ะ อืม
โดยเฉพาะมือเนี่ยครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะเด็กด้วยเพราะว่าเขาซนนะฮะเดี๋ยวไปหยิบนู่นหยิบไอ้นี่มาแล้วก็ใส่ปาก
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
นะครับบางทีเชื้อโรคก็
มากับ การหยิบจับสัมผัสต่างๆ
ใช่ครับใช่
เราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยนะคะ
ฮะฮะ
อา นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะ ก็ต้องมีการป้องกันรักษาสุขภาพร่างกายให้ดี เพราะว่าโรคบางโรคบางทีเราไม่รู้หรอกว่าจะป้องกันกันยังไง เพราะมันมาอยู่ ๆ มันก็มาเลย ไม่บอกไม่กล่าวอา
ครับแต่โรคภัยไข้เจ็บไม่
ค่ะ
ไม่น่ากลัวอย่างที่ที่คิดนะครับถ้าเรารู้จัก
ค่ะ ป้องกันดูแลตัวเอง
ป้องกันแล้วก็ ดูแลตัวเองให้ถูกต้องด้วยนะครับ
อืม ค่ะ อย่างผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเบต้ากลูแคนก็สามารถป้องกันโรคภัยไข้เจ็บได้ เพราะว่าเบต้ากลูแคนอย่างที่บอกไปนะคะ
ครับ
นอกจากจะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายแล้วนะคะ ยังไปช่วยบำรุงส่วนที่สึกหรอ แล้วก็ส่วนที่เขาเรียกว่าไปเติมเต็มอา
ใช่ถ้ามีการอักเสบในร่างกายตัว
ค่ะ
สารสกัดเบต้ากลูแคนเนี่ยจะช่วยได้เยอะ
นี่แหละค่ะ ก็คือเรื่องราวของโรคอีสุกอีใสในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณหมอณัฐีที่เข้ามาพูดคุยในรายการค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
เช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมหากว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บใด ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามในรายการ Fit to You ของเราได้ ก็จะมาพูดคุยกันแบบนี้แหละค่ะ สงสัยเรื่องโรคใดถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ในเบอร์โทรศัพท์คุณหมอณัฐีที่อยู่ด้านล่าง วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการใจดีของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซินวี่เบต้ากูแคน บี วัน รวมไปถึงสบู่ Fit to You ค่ะ และเวลารายการ Fit to You หมดลงแล้วนะคะ ดิฉันพัชรากันที่มา และทีมงาน ไอ เอ็น ที วี ทุกคนลาคุณผู้ชมกันไปก่อน พบกันใหม่กับรายการ Fit to You สวัสดีค่ะ